อ๋อผมรู้แล้ว กาวสองหน้าที่กล่องมันหลุดนะครับ พอมันหลุดปุ๊บแล้วมันเผยอขึ้นมานิดนึงนะครับมันก็เลยทำให้มันหมุนไม่อยู่ในแกนผมรู้แล้ว
<clears throat> Ice in my veins, I've been driving this train. Years in this lane, there's no stopping this flame. 'Cause I came to the game and I changed it to play how I like, rearranged it to my own domain. Yeah, I got what it takes, made lots of mistakes, taking shots, skipping breaks, feeling lost, feeling great, popping off, singing straight, never stopped, never changed. All the squad here to play, and I've got something to say, yeah. I work hard each and every day.
สวัสดีนะครับ สวัสดี เพื่อนๆพี่ๆน้องๆทุกๆคนนะครับ วันนี้ผมก็จะมา 3D ให้เพื่อนๆได้ชมกันแล้วนะฮะ หลังจากที่ผมถอดกล่อง GPS ออกแล้ว แล้วก็ถอดกล้อง FPV ออกไปแล้ว เดี๋ยว ผมจะมา 3D นะครับ บินแบบว่า เป็น 3D เบาๆนะครับ คือไม่ได้บินมานานหลายวันนะครับ เดี๋ยววันนี้ผมจะลอง flip หน้า flip หลังนะครับปิ้งปลาเข้าออกดูนะครับว่า ฝีมือมันยังจะอยู่ไหมนะฮะ นะครับสำหรับกับ JR FORZA 450 ลำนี้นะครับ ก็ ติดตั้งเป็นกล่อง BSX เรียบร้อยแล้วนะฮะ นะครับ ติดตั้งเป็นกล่อง BSX เรียบร้อยแล้ว เป็นเวอร์ชัน3 ตัวนี้ แล้วก็ใส่ blade เป็น JR FORZA นะครับ blade เป็นของ JR Popo นะครับ เป็นของมันเลย คู่นี้ค่อนข้างจะแพงนะฮะ ตกคู่ละ700กว่าบาทได้เลยนะครับ เบรดคู่นี้ อ่ะ เดี๋ยวไปบินกันดีกว่านะครับ ใช้วิทยุ T4SG นะครับ เวลาที่เราเปิดมาแล้วเนี่ย ถ้าเกิดมันตัดโฮนหรือคันเร่งมันยังไม่ลงสุดนะฮะ มันจะเตือนนะครับ เนี่ยครับ มันจะเตือน แล้วก็สับโฮนไว้นะฮะ รอให้มันเซ็ตตัวนะครับ เสร็จแล้วเดี๋ยวเราเอาไปวางนะครับ ลมแรงน่าดูเลยนะฮะเช้านี้ ก็ยังฝีมือก็ยังอยู่เหมือนเดิมนะครับ สำหรับตัวผมเองนะครับเอกสายหมุนนะฮะ แต่ลมแรงมากเลยนะฮะเช้านี้ โหลมแรง ฝีมือก็ยังเหมือนเดิมนะฮะ รู้สึกว่าเกณฑ์หางจะเยอะไปนิดนึงนะฮะหรือว่า เป็นที่ว่าลมมันแรงด้วยนะฮะ ฝีมือก็ยังเหมือนเดิมนะครับ แต่ว่าบินไม่ค่อยเข้าลายเท่าไหร่นะฮะ โอ้ยลมแรงนะครับ ก็ยังพอได้อยู่นะครับ แต่รู้สึกว่าทำไมมันหมุนแล้วมันเป๋แล้วล่ะเดี๋ยว ผมว่าอาร์มมันน่าจะเคลื่อนนะครับ เดี๋ยวผมขอตรวจสอบดูก่อนนะฮะ มันมีอาการแปลกๆ มันมีอาการหมุนไม่อยู่ในแกนนะฮะ ตอนแรกก็หมุนอยู่ในแกนดีนะ แต่ทำไมช่วงหลังมันหมุนไม่อยู่ในแกน เนี่ยเป๋เลยฮะ จะต้องตั้งพิมพ์สวอตเพจใหม่นะครับ แล้วก็พีทลบจะเยอะกว่าพีทบวกด้วยนะ รู้สึกว่า มันเป็นแบบนั้นนะฮะ เดี๋ยวผมจะขอเช็คค่า G นะครับ วิธีการที่เราจะเช็คว่าฮองมันหมุนไม่อยู่ในแกนเนี่ยมันเป็นที่สาเหตุจากอะไรนะฮะ เสียบแบตใหม่แล้วก็รอให้มันเซ็ตตัวแล้วก็เดี๋ยวจะเช็คค่า G นะครับ ค่า G ที่กล่อง BitsX นะครับ อ๋อผมรู้ละ กาวสองหน้าที่กล่องมันหลุดนะครับ พอมันหลุดปุ๊บแล้วมันเผยอขึ้นมานิดนึงนะครับ มันก็เลยทำให้มันหมุนไม่อยู่ในแกนผมรู้ละ เดี๋ยวไปลองไปเทสดูอีกทีแล้วกันนะครับ ถึงว่าทำไมมันหมุนแล้วหางมันห้อย หมุนอยู่ในแกนดีแล้วนะฮะตอนนี้ ได้แล้วครับ ใครบีบแต่ทักเราเนี่ย โอเคก็ได้แล้วนะครับ สาเหตุมันมาจากไอตัวกล่อง BitsX นะครับ มันมี กาวสองหน้าคือมันหลุดออกนะครับ พอมันหลุดออกมันเพเยอขึ้นมานะครับ มันเพเยอขึ้นมา มันไม่ขนานกับตัวลำนะครับ มันก็เลยทำให้หมุนไม่อยู่ในแกนนะครับ เข้าใจละ โอเคสำหรับในวันนี้นะครับ ก็มาลองฝีมือเรียบร้อยแล้วนะครับ ก็ยังได้อยู่นะครับ แต่ว่าในเรื่องของลมตอนวันนี้คือเช้าเนี่ยแบบลมมันแรงมากนะครับ แล้วก็บวกกับความที่ว่านิ้วมันยังกับประสาทมันยังไปด้วยกันไม่ค่อยได้ เพราะว่าไม่ได้บินนานนะครับ มันก็ต้องมาแคะแกะเกาอย่างนี้นะครับ ถึงจะบินได้นะครับสำหรับในวันนี้ก็ฝากกด Subscribe เดี๋ยวในคราวหน้าเดี๋ยวมาทำความรู้จักนะครับกับกล่อง K-bar นะครับ กล่องมินิ K-bar ที่ใครๆหลายคนเขาก็ใช้กันนะฮะ เดี๋ยวเราก็มาบอกถึงในเรื่องของการต่อสายการเซตการตั้งค่าต่างๆนะครับ ในกล่อง K-bar นะครับ ก็เดี๋ยวไงติดตามรับชมนะครับ เห็นเพื่อนๆเม้นต์มาทางด้านล่างว่าอยากให้เซตกล่อง K-bar ให้ดูนะครับ ได้นะครับผมจะเริ่มตั้งแต่เสียบสายเลยนะฮะแล้วก็ปรับตั้งค่าต่างๆนะครับ ยังไงก็ติดตามรับชมสำหรับวันนี้ลาไปก่อน สวัสดีครับ
<clears throat> Ice in my veins, I've been driving this train. Years in this lane, there's no stopping this flame. 'Cause I came to the game and I changed it to play how I like, rearranged it to my own domain. Yeah, I got what it takes, made lots of mistakes, taking shots, skipping breaks, feeling lost, feeling great, popping off, singing straight, never stopped, never changed. All the squad here to play, and I've got something to say, yeah. I work hard each and every day.